ก็ในระหว่างนี้นะครับ ได้ก่อกองไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ หลังจากที่ผมหายไปหลายวันนะครับ ผมก็ได้กลับมาแล้วนะครับผม วันนี้ผมไม่ได้พาพี่ๆ FC เข้าป่าที่ไหนแต่อย่างใดนะครับ วันนี้ผมพาพี่ๆ FC เข้ามายังอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยกัน 5 คนนะครับ ก็จะมีน้องดิดนะครับ เพื่อนชานะครับผม
ครับสวัสดีครับผม
น้องดิดก็มาด้วยวันนี้
ครับผมสวัสดีครับ
น้องดิดไม่ค่อยสบายนะครับช่วงนี้นะครับผม
อะไร
คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เรามารวมตัวกันเพื่อจะส่งท้ายเพื่อนชานะครับ หลังจากนี้นะครับเพื่อนชาเราก็จะต้องไปรับงานนะครับผมรับงานประจำนะครับผมก็อาจจะต้องหยุดถ่ายคลิปไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็น้องแทนจะมาหรือเปล่าไม่รู้ น้องเชนจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมวันนี้นะครับผมก็เอาลูกชายสุดที่รักผมมาด้วยนะครับ ส่วนลูกสาวไม่ได้มานะครับผมลูกสาวไปหาเพื่อนนะครับ ก็ไม่ได้มาเริ่มโตเป็นสาวแล้วเริ่มมีสังคมแล้วนะครับ ผมก็ปล่อยบ้างเท่าที่ปล่อยได้นะครับผมนี่
อย่าไปดิดฮะ
อย่าประดิษฐ์มาทำไมวันนี้
ตกปลาแคมป์
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
มือข้างเดียวไม่ได้ลูกโยนทิ้งเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนี่แล้วก็เพื่อนผู้ชายเพื่อนลูกชายมาด้วยนะครับผม <laughs> น้องบูมนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาแคมป์กันริมเขื่อนริมอ่างเก็บน้ำที่นี่นะครับ แล้วก็นอนที่นี่หนึ่งคืนนะครับ แล้วก็ประกอบอาหารกันนะครับ ก็ตอนเรามาถึงแรกๆเนี่ยขยะค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนชาได้เก็บมาเผาไปเยอะแล้วนะครับ
เยอะ
บริเวณที่เราจะแคมป์คืนนี้เราก็จะแคมป์บริเวณตรงนี้นะครับผมก็เราจะแคมป์โดยการผูกเปลนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันเหมาะกับการกางเต็นท์มากกว่านะ ดูดิแสงแดดเหลืองอลามอ่อนๆนะครับสาดลงมาในยามเย็น ตอนนี้ก็ประมาณ3 โมงกว่าเกือบ4 โมงเย็นแล้วนะครับ น่าจะ4 โมงแล้วแหละนะครับผมก็บรรยากาศอย่างที่เห็นเลยนะครับผมเดี๋ยวต่อไปพวกเรานะครับจะช่วยกันไปหาฟืนนะครับ เพื่อก่อคืนนี้เพราะว่าที่นี่กลางคืนหนาวมากนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมไป
อีป่ะ
ผมมันไม่ต้องแคม สบายสบาย
ชามือสังหารนะครับตอนนี้
เราได้ไปช่วยกันหาฟืนมาได้ในจำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่ง ช่างชาน้องดินเนี่ยก่อไฟ ต้มน้ำร้อนเพื่อจะถอนขนไก่นะครับผมแล้วก็มีน้องเชนนะครับ ตามมาทีหลังรู้สึกว่าจะไม่ค่อยสบายนะครับ ไม่รู้ช่วงนี้เป็นอะไร
ใหญ่ไปหาหมอดูพี่
ช่วงนี้จะเหงาๆหน่อยๆฮะ
ไปอยากไปหาหมอดู
อยากไปหาหมอ
ร่างกายไม่แข็งแรง
นู่นนะครับ
ปวดหัวพี่
หัวอ๋อ
น้ำนี่กินได้ใช่ป่ะพี่ชา
ไม่สบายนะ
ดู
น้ำขวด
บรรยากาศนะครับ เวลา ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้านะครับ ท้องฟ้าก็จะเหลืองทองแบบนี้เลยนะครับ นี่ ลูกชายกับเพื่อนลูกชายก็กำลังอาบน้ำกันอยู่นะครับนู่นเล่นน้ำเสร็จมาอาบน้ำแล้วนะครับ ดู นู่นคุณลุงเขาก็เหมือนเอาที่ดัก กุ้งมาดักกุ้งนะครับ นี่ อ่างเก็บน้ำตรงนี้ชาวบ้านก็จะมาตกปลาวางตาข่ายกันเป็นประจำนะครับ ปลาก็มีนะครับ แต่ตัวมันไม่ค่อยใหญ่นะผมรู้สึก ปลานิลก็จะประมาณตัวฝ่ามือนะครับ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่พอดีทอดนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะว่าวันนี้ ไก่ตัวเนี้ยเราจะทำเมนูอะไรนะครับ
ก็ในระหว่างนี้นะครับได้ก่อของไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเผาขนไก่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อะไรพี่
เอามาทั้งตัวเลยนะ
อืม
ไม่ต้องอยู่มันในยันเลยนะ
อย่างแล้ว
เพราะว่าอยู่กันหลายคนนะพี่เนาะ
ใช่
มันมีฝาเนี่ยแหละ
พี่ชายผมไม่อภัยแล้วกลับมาได้แล้ว
ช่างชาใครไล่ไปอาบน้ำอ่ะ
ผมให้อภัยแล้วกลับมาเถอะ ผมไม่เชื่อหรอก
จริงๆนะอาจารย์นะผมขอโทษจริงๆนะ
ไม่ให้อภัย
ขอโทษอ๋อ
อืม
ใครมารังแกช่างชาเนี่ย
ผมไม่ให้อภัยนะบอกเลย
โอ้โหจากกลับไปนู่นผมโดนด่าด้วยซ้ำไป
ใครได้วะจ๊ะ
อ้าวจะมีใครอ่ะ จะมีใครล่ะ
ลูกพี่มึงเหรอ
ลูกพี่ดิ
พี่ของพี่นั่นแหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกายให้นะ
เออ
โอเคพรุ่งนี้เย็นนะพรุ่งเย็นนะ
เราให้ ก็ประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ย
<laughs>
บอกเดี๋ยวมึงเจอกู
จะกายให้นะจ๊ะนะ
เออกูสู้ได้มึงแค่ตอนเดียวเนี่ย
ก็น้องดิดจะทำไก่แล้วนะ
ผัดเผ็ด
ไก่ผัดเผ็ดนะครับผม นี่ก็จะเป็นไก่บ้านนะ
ใส่หมดชะลาด้วยว่ะอาจารย์
ใส่ไปแล้ว
ครับใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่แล้วเหรอ
ใช่
อันนี้เกลือชูรสใช่ไหม
อันนี้ทอดกินโอ้อันนี้ย่างกินเนี่ยว่ะวะเนี่ย
ลูกๆนะครับก็นอนบนเปลแล้วนะครับผมไหนไปดูได้เป็นยังไง
เกลือชูรสเนี่ย
อ่ะวัยรุ่นเป็นไงบ้างอ๋อนอนบนเปลสองคนเลยคืนนี้นอนด้วยกันบนเปลผืนนี้เปล่าเดี๋ยวลุงนอนนู่นก็ได้ ฮะ
เดี๋ยวผมนอนนู่นก็ได้
โอเคได้ได้ได้อ๋อ กลัวน้องฮับจับตูดด้วยเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ได้นะเว้ยอย่าไปจับตูดเพื่อนนะรู้ป่ะ มากับพ่อสนุกเปล่า
สนุกอะ
สนุกนะพี่วิวไม่ได้มานะเสียดายไม่เป็นไรไว้โอกาสหน้า
สนุกแต่เจ็บขา
<laughs> เดี๋ยวหิวข้าวยังเนี่ย
หิวแล้วครับ
หิวแล้วเหรอใจเย็น นะพี่ๆก็กำลังทำข้าวกันอยู่นี่
แต่มันยังไม่เสร็จ
หิวแล้วใช่ป่ะ
หิวแล้ว
รอก่อน
กูก็หิวแล้วไม่ใช่แล้วหรอก ถ้าไปอะผมไม่ได้โมโหตรงที่เปียกแล้ว
ลิลลี่
โมโหดีตาบะจ้อเนี่ยเหรอ
แต่ว่าจมเหมือนกันนั่น
คืนนี้แสงจันทร์น่าจะสว่างนะครับผม คือมองจากนอกกล้องเนี่ยเห็นแสงดาวเลยนะครับ ดูดิ น่าจะเห็นบ้างนิดหน่อยเนอะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าในกล้องนะครับผม บรรยากาศยามโพเพริมอ่างเก็บน้ำนะครับที่นี่
ทำน้ำมี เยอะเลย
เริ่มหนาวแล้วนะครับผม
เนี่ยน้ำกำลังออกเพื่อน
ดูดิ
นี่มาดูได้เต็มเลยเนี่ย อันนี้พูดจริงๆนะ
นี่ก็คือบรรยากาศ เวลาโพเพ
น้ำมันเจือเพราะ
นะครับ
เนี่ยเดี๋ยว เนี่ยจะเป็นยาจกใช่แต่
อุ้ยเข้าไอ้นี้ลืมดูอ่ะพี่ชา เข้าหม้อเนี่ยลืมดูเลย
วันนี้น้องดิดเป็นเชฟแล้วนะเชฟโรเลต
เชฟโรเลตพี่ชาบอก
ดีนะมันเป็นเชฟโคโลราโด ทอดลูกชิ้นนะครับมีทั้งไก่ย่างแล้วก็ไก่ผัดเผ็ดนู่น
แต่ถ้าไม่พอก็เฉือนเนื้อตรงก้นคนละนิดคนละหน่อย
อร่อย เอามาย่าง ดูช่างชาวแชทหาสาวนั่นน่ะเมียจับได้นะมีหัวแตก
จับได้ตั้งนานแล้วก็
อ๋อใช่เหรออ๋อจบแล้วอย่างเงี้ยลิ้นแบบบังไม่ถูก
เมียตายแล้ว
ไม่ใช่
เดินมีกันบ้าง
<laughs> น่าเศร้าเลย
มีกันบ้าง
เชโลเล่
ได้จาน
อะไรจานพอป่ะลูกพี่
มาลุงตักข้าวให้มา
มาครับกินข้าวกันครับผมตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับกับข้าวของเราวันนี้มีไม่มากแต่มีเยอะนะครับผม นี่ก็จะมีไก่ ผัดเผ็ดนะแล้วก็ลูกชิ้นไก่
ครับ
ไก่ย่างแล้วก็
ครับ
ผักปัง นะครับแล้วน้ำพริก
ขาดไปอย่างหนึ่งนะพี่
เอาไว้ กินกับผักปังข้าวอะไร
ขาดข้าวพี่ยังไม่แนะนำข้าว
อ๋อข้าวด้วยโอเคนี่ข้าวขาวๆนี่คือข้าวนะครับ <laughs> โอเค ก็บรรยากาศอย่างที่เห็นเลยนะครับผม มืดแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้เช้านะครับผมว่าบรรยากาศยามเย็นกับยามเช้าเนี่ยแตกต่างกันหรือเปล่าดีกว่ากันแค่ไหนนะครับ มากินข้าวกันก่อนนะครับ
ครับ อะไรที่จะไป
ชอบไหมมากินข้าวเงี้ยลูก บิสมิลลาห์
โอเคว่า คุณต้องรีบนะ
ได้ยินพี่กับมั้ยได้ฟิว ตัวอย่าง
ดูรีแต่ปาก คลิปนี้ขาดแค่ตาเต้เหรอ
ใช่ครับตาเต้
เต้วุ่นอยู่
ตรงนี้หาเสียงไง
สอเต้ คืนนี้เรานอนเรียงกันแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยส่วนผมกับลูกชายก็นอนตรงนี้แน่หนุ่มน้อยแอบนอน <laughs> นอนเปลเดียวกับพ่อใช่ไหมคืนนี้ อุ่นไหมลูก
อุ่นเนี่ย
อุ่นสบายเลยนะ อ๋อดู ต้องบุมมันหลับปุ้ยไปแล้วนะครับนู่นเลย นะครับผมนอนเรียงกันอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> นี่ดูยิ้มเลยยิ้มฟันโผล่เลย ชอบไหมลูก
ชอบ
ชอบมากับพ่ออีกว่า
มา
มานะ ปีใหม่ไม่อยู่กับพ่อเลยอ่ะ พ่อน้อยใจอ่ะ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวหลังปีใหม่เจอกันนะลูกนะ
ค่ะ
ครับ ก็นี่แหละครับนี่ คืนนี้เราก็ ขอลา พี่ FC ไว้เท่านี้ไว้เจอกันในวันพรุ่งเช้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งเช้าเราจะมานั่ง ดื่มกาแฟชม พระอาทิตย์ ขึ้นจากขอบฟ้าด้านนู้นนะครับนู่นเลยนะครับผม นี่ตรงนี้นะครับนี่ ราตรีสวัสดิ์นะครับ
ลงมาสิเข้าไปเข้ามา
ผู้ชายละเนอะไม่เยอะ
ก็เป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่
สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้านะครับตอนนี้ แสงอาทิตย์ก็ต้อนรับวันใหม่แล้วนะครับซึ่งเราก็ตื่นแต่เช้าตู่เลยนะครับเราตื่นขึ้นมาต้มน้ำร้อนชงกาแฟดื่มกันนะครับบอกเลยว่าที่นี่บรรยากาศดีมากนะครับ ก็มีคุณลุงมาดักกุ้งวางตะข่ายนะครับ แล้วก็เม็ดน้ำค้างที่อยู่บนปลายใบหญ้าเนี่ยเช้าๆเนี่ยสวยมากเลยนะครับผมตอนนี้
พี่ลองไปดูดิ ได้ปะ
ดวงอาทิตย์กำลังจะพ้น ยอดเขาแล้วนะครับเห็นไหมเอ่ยนี่ คุณลุงก็กำลังเก็บตะไคร่ฝั่งโน้นนะครับ บอกเลยว่าที่นี่ภาพบรรยากาศเวลาตอนเช้าเนี่ย ดีแล้วก็สวยนะครับสวยมากๆนะครับท้องฟ้าเนี่ยสีทองนะครับผมแล้วก็ปนกับ ไอระเหยของน้ำเนี่ยครับระเหยขึ้นมาในเวลาตอนเช้ากระทบกับแสงแดดอ่อนๆเนี่ยสวยมากเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะนั่งดื่มกาแฟ ชมพระอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้านะครับในเช้าวันนี้ริมอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับผมนี่นู่นเลย
เราพระจันทร์ขึ้นนี่
นะครับผมก็หวังว่าภาพบรรยากาศแบบนี้พี่ๆ FC หลายๆคนก็คงชอบนะครับเมื่อคืน น้องแทนก็ตามมาทีหลังมาตอนดึกๆแล้วนะครับมาตอนเราใกล้จะหลับใกล้จะนอนกันแล้วนะครับผมไม่รู้เป็นไร ไม่รู้โดนใครไล่ออกจากบ้านหรือเปล่า
อืม
เห็นน้องแทนบอกว่าไปรอน้องเต้นะครับรอไปรอมาน้องเต้ไม่มาเลยต้องมาคนเดียวนะครับ
เตไล่จากบ้าน
เต้เราจากบ้าน <laughs> ก็ส่วนลูกชายนะครับนู่นไปตกปลาอยู่นู่น นะครับน้องบูมไม่ไปตกปลา
อากาศดีแนะนำให้มาเที่ยวครับ
<laughs> หนาวไหมเมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนหนาวไหม เมื่อคืนนอนไม่หลับเพราะอะไรนะ
เรื่องหลอน
<laughs> มีใครเปิดไอ้เรื่องเล่าหลอนก็ไม่รู้นะครับ
อ๋ออยู่ปอดิมิงเชียง
น้องบูมนอนไม่หลับ
ขอนอนไม่ได้ตั้งแต่เที่ยงคืน
<laughs> ใช่
ใช่เหรอ แล้วมันชั่วโมงกว่าด้วย
เขากลัว เขาฟังจนจบอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไอคนเปิดไม่ฟัง หลับสนิท
ไอ้คนไม่ได้เปิดฟัง ก็
ไอคนเปิดก็หลอนนะพี่ ฝันอะไรไม่รู้ เออ
ฝันย้ายของลงไปลงมา
ฮะ
เออฝันว่าไปตกปลา
ฝันไปตกปลาไม่ได้ฝันผีเหรอ
ได้ปลาไหม
เออตอนก่อนที่จะตื่นมาฟังแล้วก็ฝันว่าผีมาจ้องหน้า
ผีมาจ้อง
เกือบไปฝันเฉย เอ้ยที่ทอดมาจะ ใช่ไหม
อันนี้เหรอ
ตอนนี้เราก็ดื่มกาแฟเสร็จแล้วนะครับผมก็แสงแดดเนี่ยพ้นขอบฟ้าแล้วนะครับนู่นเลยนะครับผม แสงแดดณตอนนี้นะครับก็เป็นแสงแดดที่เต็มไปด้วยวิตามินดีนะครับผมซึ่งจะช่วยบำรุง เรื่องของกระดูกนะครับ <laughs> หลักการนิดนึงนะครับ น้องแทนยังไม่ตื่นเลยนะครับผม สงสัยเมื่อคืนน่าจะไม่ค่อยได้นอนคิดมากนะครับผม ที่โดนไล่ออกจากบ้าน <laughs> ก็เราทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บข้าวของนะครับผมแล้วก็เคลียร์ขยะดับไฟแล้วก็ออกจากริมอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับอ่างเก็บน้ำตรงนี้ก็จะมีเสียงรถบ้างนะครับอาจจะรบกวน อาจจะไปขัดกับภาพบรรยากาศแต่ก็ปกตินะครับผมเป็นอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับตั้งแต่ต้นคลิปว่ามีชาวบ้านเนี่ยมาวางตาข่ายมาตกปลากันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะมันอยู่ไม่ไกลจากชุมชนเท่าไหร่นะครับผม ก็หลังจากนี้นะครับเพื่อนชาของเรานะครับก็คงจะต้อง ไปทำหน้าที่ของครอบครัวนะครับ ผมก็จะอาจจะหายไปจากการเดินป่าสักพักหนึ่งอาจจะมีโผล่มาบ้างนะครับแต่อาจจะไม่บ่อยนะครับผมแต่ก็อย่าลืมนะครับว่า เพื่อนชาไม่ได้ไปไหนนะครับแค่พักไว้สักพักหนึ่งเพื่อไปทำหน้าที่ส่วนตัวนะครับผม เราทุกคนก็ขอลาพี่ๆ FC ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราทุกๆคนด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ
ครับ เว้ย itulah saya belum oi ba mana. การใช้ความรุนแรงอ่ะ